ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวสวิตช์นะครับ เอามาชำแหละให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ของตัว NPR นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นยังไงครับภายใน นี่เป็นสวิตช์แท้นะครับ ผมถอดออกมาจากรถ ซ่อมแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ลองปรับแต่งแล้วด้วยตัวเองก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็ เดี๋ยวราคาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งทีหลังนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ ส่วนประกอบ คร่าวๆของมันนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวแรกเอาไว้กดนะครับ ก็สวมอย่างนี้ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็จะมีสปริงอยู่สองอันนะครับ สปริงมันจะใส่อย่างนี้ ครับ แล้วก็ สปริงสองอันด้านนี้นะครับ ได้ดีต้องใส่ฝั่งนี้ก่อน อ่ะนี่ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะมีแง่ง แง่งตรงนี้นะครับ ก็จะทิ้งนะครับ ก็เลยเอามาลื้อเผื่อว่าใครไม่เคยเห็นนะครับ เอามาแชร์ๆกัน นี่ครับ ตัวนี้มันก็จะมีสปริงนั่งอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นหน้าคอนแทคนะครับ ก็ที่ผมทราบคร่าวๆนะครับ ตัวหน้าคอนแทคตัวนี้ครับ มันจะมีเหมือนเอาไว้เชื่อมต่อกันสามอันนะครับ คือมันจะมีไฟมาแช่ไว้อันหนึ่งแล้วครับ เวลาเรากดปุ๊บ มีไฟแช่อันหนึ่งครับ อีกสองอันก็คือพอเรามันเชื่อมต่อกันไฟมันก็จะวิ่งไปอีกสองทางก็ไปซ้ายกับขวานะครับ มันก็เลยทำให้ติดกระพริบซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ คร่าวๆของมันนะครับผม แล้วก็จริงๆเนี่ยจำนวนพินจำนวนพินตัวหน้าสวิตช์นะครับ มันจะมีแปดอัน เท่าที่ผมสังเกตดูคาดเดาดูนะครับ ก็คือ อ่า สามตัวเนี่ย สามตัวก็เป็นฉุกเฉินหลักๆนะครับ แล้วมันก็จะมีชุดไฟหรี่ ไฟหรี่อีกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันว่ามันยังไงครับ แต่ว่าไฟเนี่ย ไฟตรงนี้มันก็เสียไปแล้วครับของเนี่ย หลอดดำนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ หลอดไฟก็ประมาณนี้ครับ ถอดได้ ครับ แต่ว่าหลอดเสียไปแล้ว ผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอาตัวเก่ามารื้อให้ดู นะครับ แบบนี้ แล้วก็ มีเม็ดลูกปืนนะครับ มีลูกปืน ลูกปืนอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ นะครับ มันจะนั่งอยู่บนนี้นะ แต่ตัวนี้เหมือนเนี่ยมันจะมีตัวเกี่ยวนะครับ สังเกตดูการทำงานครับ เวลาที่เรากด เห็นป่ะเนาะ มันจะมีเหล็ก เหล็กอันนึงเล็กๆนะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้เกี่ยว เพราะเพราะว่ากลไกมันน่าสนใจนะครับ เวลากดปุ๊บ จริงๆมันต้องค้าง กดอีกทีนึงก็หลุด กดค้าง กดอีกทีก็หลุดอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ เวลาเลื่อนมากด มันก็จะมากดหน้าคอนแทคตัวนี้ นะครับ เวลาเราใส่ก็ เอาลูกปืนวางไว้นะครับ อย่างนี้ นะครับผม แล้วเราก็ เวลาใส่ครับ ที่เราจะประกอบกับคืน ก็วางไว้ประมาณนี้ครับ จะมีล็อกของมันอยู่ แล้วกดปุ๊บ อ่า นะครับ ก็เข้าไปประมาณนี้ครับ กลไกคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว ไฟฉุกเฉินนะครับ ซึ่งราคานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม สั่งมาจากร้านจิตอะไหล่แปดริ้วนะครับ ตัวนี้ ก็นะครับ ใครเปลี่ยน ใครจะ จะ อ่า มีเสียก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ